เอาอาหารมาละ ขอใบนี่หน่อยเด้อ เป็นที่รองรับ ให้อาหารเจ้าเหมียวเขา ขอใบนี้หน่อยเด้อ เป็นที่รองรับให้อาหาร ไปลูกไป เอามา อ่ะ กิน อ่ะ กินเลย เลย ไม่ต้องขู่เขา สมอนแคท เจ้าซีตา ตัวใหญ่พี่เบิ้มเขานี่ อยู่ดีลูกจะไปกัดน้องอย่าไปกัดน้องอยู่ไขอยู่มัน นี่น้องมันอยู่นี่ เอาลูกอ่ะ เองกินนี่ เองกินนี่ เองกินตรงนี้ อ่ะกินคนละที่ กินคนละที่กินคนละที่ อยู่ด้วยกันเดี๋ยวกัดกันกินคนละที่กินกินลูกกิน โอ้หลายวันไม่ได้เจอเขา ฮะ กินเลย กินเลยลูกกินเลย กินกินให้อิ่ม เจ้าเจอข้าจะต้องอิ่ม และยิ้มได้ท่องไว้ สโลแกนเลยนะนี่ เจอข้าจะต้องอิ่มและยิ้มได้ กิน กินให้อิ่ม กินให้อิ่มกินให้อิ่ม กินเลย กินให้อิ่มกินให้อิ่ม หาบ้านหลังไหนครับ
หนึ่งฤทัย
หนึ่งฤทัย
หนึ่งฤทัยวามตา
อ๋อวามตาตรงนู้น ไอ้เลยมาย้อนไปตรงเข้าตรงไอ้ ตรงที่มีจอดรถอ่ะโรงจอดรถฝั่งตรงข้ามนะนั่นแหละ
ซอยนี้ได้ไหมเหรอครับ
ซอยนี้ไอ้ย้อนไปนิดนึงเนาะ ตรงนั้นเองหลังบ้านลุงนี่บ้านหลังบ้านหลังสีฟ้าฟ้านี่ เข้าไปเหลียวขวามองไปทางขวาแล้วมีรถโรงรถเก่าๆจอดอยู่
นี่นะครับ
ถัดไปถัดไปถัดหลังนี้ไป เคอรี่เปิ้ลไม่รู้ที่นะครับ เลยบอกเปิ้ล นั่นแหละนั่นแหละเข้าเลยเลี้ยวเลย นั่นแหละถูกต้อง เข้าไปได้เลย เคอรี่เปิ้ลไม่รู้ที่นะ เปิ้ลถามหาหนึ่งฤทัยวามตา เป็นลูกหลานของ คุณตาทานะ กินเลยลูกกินเลย เข้าไปเลยไอ้เข้าไปเลยตรงนั้นแหละเข้าเลยเข้าบ้านหลังนั้นแหละ เข้าไปถามมันเลย เข้าไปได้เข้าไปได้เข้าหลังนั่นแหละ อ๋อใช่บ้านหลังใน เออ ใช่หนึ่งฤทัยวามตา แต่วามตานี่คือ นามสกุลของคุณตาทา คุณตาทาวามตา แต่ไทยเป็นบ้านใน ไทยเป็นหลานไทยเป็นลูก คุณลุงแก้วแน่ๆเลยโอเค แต่นามสกุลนะใช่ แต่ที่อยู่อาศัยคงจะเป็นข้างในหมู่บ้าน โอเคครับ เอากินลูกกิน กินให้อิ่มกินให้อิ่มกินให้อิ่มลูกกินให้อิ่มเดี๋ยวเอาเล่นกินก่อนกินก่อนกินก่อน กินให้อิ่มแล้วค่อยเล่น